มาเป็นผู้สมัครเข้ามาออดิชั่นและเขาก็ตามฝัน บางคนนี่มาหลายครั้งมากนะฮะแล้วจนวันหนึ่งมันสำเร็จใช่ไหมฮะบางคนมาครั้งเดียวก็ได้เข้ารอบก็มีนะครับก็อยากส่งกำลังใจผ่านบทเพลงผ่านศิลปินให้กับทุกท่านที่มาในวันนี้นะครับ
นี่นะคะบรรยากาศ
คงจะพร้อมกันแล้วนะฮะพร้อมหรือยังครับ โอ้เสียงดีจังเลยวันนี้นะฮะอ่ะ
ไม่ถ่ายใกล้
พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพบกับศิลปิน
ใกล้ๆอย่างเงี้ย
ลูกหลานของท่าน
ส่วนนี้บรรยากาศนะคะ
ครอบครัวไมค์ทองคำของเรานะฮะหลากหลายซีซั่น
มากันได้เลยนะคะวันนี้
ได้มารวมตัวกันวันนี้เป็นมินิคอนเสิร์ตย่อมๆนะฮะ ให้กับทุกท่านได้มีโอกาสร่วมสนุกผ่านบทเพลงต่างๆซึ่งจะเป็นกำลังใจให้พวกเราหลายคนถ้าร้องได้ร้องตามนะฮะเพลงไหนสนุกอยากเต้นเต้นเลยนะฮะแต่ระวังอย่าให้บางคนข้างหลังนะฮะ พร้อมอยากมอบรางวัลได้เลยนะฮะเต็มที่เอาละครับคงจะพร้อมกันแล้วนะฮะหรือจะฟังผมร้องสักสี่ห้าเพลงก่อนไหมฮะ ไม่เอาฮะโอเคไม่เป็นไรครับผม โอ้โห
เอาเพลงที่ตัวเองแต่งอ่ะ
เร็วๆนี้ผมจะมีเพลงใหม่เพลงแรกของผมเคยฟังไหมฮะเพลงอะไรฮะ เพลงนิ่งเพลงนิ่งนะฮะซึ่ง
นิ่ง
อะไรยิงยิงใช่ไหมฮะเพลงอะไรอ๋อนิ่งโอเค
ตอนนี้ นิ่งฮะนิ่ง ซึ่งตอนนี้ก็ยังนิ่งอยู่นะฮะ
<laughs>
รักสาวขอนแก่นใครพูดนะเนี่ย ไม่มีพี่เขาอำกันเล่นๆอำให้เป็นคอนเทนต์เฉยๆนะฮะเร็วๆนี้กับบทเพลงใหม่ที่จะเกิดขึ้นมาชื่อเพลงว่า น่ารักจังเลยอ่า เร็วๆนี้นะครับ
สักท่อนได้ไหมคะสักท่อนได้ไหมฮะ
ผมกลัวจะโดนลิขสิทธิ์ตัวเองสิฮะพี่ยอด
เก็บเองนะจ่ายเอง
นะฮะโอ้มีไฟด้วยนะระวังตัวร้อนนะครับผม น่ารักจังเลยโอ้ เอ๊ะป้ายไฟผมมาอย่างนั้นเนี่ย เอาไหม้ไปแล้วนะฮะ เรียบร้อยเอออ่ะพร้อมสนุกกันแล้วนะครับตอนนี้ยังนะฮะไม่เป็นไร
ไอตัวนี้มันเป็นใครมันชอบทำอย่างเงี้ย
ไม่รู้ส่งสัญญาณมือ
มันเป็นใครมันไม่ให้ออกมาสักที
งั้นผมร้องสักเพลงแล้วกันอ่า
อ่ะตบมือหน่อยฮะขอเสียงตบมือให้ลุงพันธุ์
เพราะคุณผู้ฟัง
เพลงนี้
เท่านั้นยิ่งใหญ่
เพลงนี้ติดลิขสิทธิ์นะพี่พันธุ์
อ๋อติดลิขสิทธิ์นะครับผม
อ่า เอาเปลี่ยนเพลงได้ไหมฮะ
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือไม่ เสียงดีจังเลย ไม่ฮะผมจะร้องต่อครับ ผมดื้อด้วย
แอมบอกให้พี่หมุนตัวค่ะหนึ่งรอบ
เสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดต้อนรับน้องๆจากไมค์ทองคำ โอ้โห ปรบมือไปเรื่อยๆเลยครั บ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห นะฮะ ดีมากเลยนะครับผมนะฮะ เอ๊ะบางรุ่นที่ชูขึ้นมามีกล้องใช่ไหมฮะอ๋อมีอยู่นะครับผมโอเคฮะถ่ายได้ครับผมอ่ะแนะนำตัวหน่อยลูกชื่อเล่นนะฮะน้องปะ
โอเคค่ะ
ซีซั่นไหน
ปะแป้งนะคะซีซั่นหกค่ะ
อ่า ต่อมาจ้ะ
น้องเต้ยซีซั่นสามครับ
วาซา
ค่ะนัทนวพัฒน์ซีซั่นสองค่ะ
ครับ ยิปสุวิทย์ครับซีซั่นแปดครับ
พันจักรพันธ์ครับซีซั่นสองครับ
สวัสดีค่ะ ปุยเปียนุชค่ะ ซีซั่นเก้าค่ะ
สวัสดีครับพงษ์จักรพงศ์ครับซีซั่นสามครับ
จ้า จ้ามาจ้า
สวัสดีค่ะป๊อปปี้ปรัชญารักษ์ซีซั่นสี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องโบทิตยาไมค์ทองคำสิบค่ะ
สวัสดีค่ะเนยจิตเลขาไมค์ทองคำซีซั่นแปดค่ะ
สวัสดีจ้า ผู้นำกนกวันไมค์ทองคำซีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องอุ้มอนัญญาซีซั่นสามค่ะ
สวัสดีค่ะปูจุฑาพรไมค์ทองคำซี่ค่ะ
สวัสดีครับ ผมกองกองสมุทรครับผมแชมป์ไมค์ทองคำเจ็ดครับ สวัสดีครับ ผมแดเนียลวิวัฒน์วงศ์ครับไมค์ทองคำเจ็ดครับ
หมดแล้วค่ะ
อ้าวเฮ้ยไม่แนะนำตัวล่ะ ไม่ใช่เราไม่ใช่ ครบถ้วนทุกท่านแล้วนะครับแน่นอนหนึ่งบทเพลงที่ถือว่าเป็นการเริ่มต้นของการแข่งขันทุกครั้งเราจะร้องเพลงนี้แล้วเชื่อว่าทุกท่านจะร้องตามกันได้ นะครับนั่นก็คือเพลง นิ่งใครพูดเนี่ย
คอนเสิร์ต
พอแล้วพี่ดังมากแล้ว
คอนเสิร์ตที่โคราชจัดไปแล้วนะคะอาทิตย์ที่แล้วค่ะอันนี้เป็นภาคสุดท้ายแล้วนะคะ
ไม่ไหวไม่ไหวแล้วงานตอนนี้
ที่ภาคกลางค่ะ
และ อะไรนะครับคุณพี่ฮะ น่ารักจังเลยอ่ะ
ต้องแล้ว ยังไม่พอเหรอ
และอะไรนะยังไม่พอ
ยังไม่พอ
และตอนนี้ครับไปพบกับบทเพลงนี้ฮะหัวใจไมค์ทองคำ
โบกไม้โบกมือกันได้นะคะ
ใครมีธงชูธงได้นะครับ นะโบกมือได้จ้ะ ใครร้องได้ร้องตามได้นะครับผม
เป็นชีวิตเป็นลมหายใจ
รู้ตัวว่าเป็นคนไทย ก็รู้ใจว่าเป็นลูกทุ่ง
สืบผ่านกล่อมผู้คนบ้านนอกในกรุง
หัวใจร้องเพลงลูกทุ่ง พยุงความสุขความฝัน ลูกทุ่งคือบ้านของใจขีองเรา
ห้องออดิชั่นจะม จะไม่มีเข้าไปส่องนะคะ
เจ็บเหงา เติมแรงใจ
อยากโดดเด่นอยากให้คนเห็นยังเป็นสะพาน
รักเพียงเท่านั้น ให้ความหวัง สู่คนงดงาม
ใครมีความสุขได้นะใครมีความสุขได้นะจ๊ะ
เด็กตั้งแต่สามขวบนะคะ พรุ่งนี้ยังมีรับสมัครอีกหนึ่งวันนะคะ เปิดเก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะคะ ออดิชั่นถึงสี่โมงเย็นเท่านั้นนะคะ ใครที่อยู่ใกล้ๆมากันได้เลยนะคะ ภาคกลางที่สุดท้ายแล้วค่ะ มาหน้างานได้เลยค่ะ ไม่ต้องเตรียมซาวเพลงนะคะ มาลองสดได้เลยค่ะที่ห้องออดิชั่นนะคะ สวัสดีค่ะน้องไกด์มาได้นะคะ ใช่ค่ะ แค่บัตรประชาชนแล้วก็จด เอ ดี เค หน้างานนะคะ
โอ้ น่ารัก